กลับมาอีกครั้งสำหรับนมเปี๊ยะตา M D นะครับผม ผมจะฉีกมันให้ดูนะครับ ไม่ใช่เปี๊ยะยิ้มนะครับ ยืนยันละ M D เน้นๆ ดูนะครับ ดูครับ ป้าโท คอนเซปต์แป้งบางไส้ทะลักครับพี่น้อง ดู แป้งบางนะครับ ไส้ทะลักนะครับ หากินก็ไปซื้อเอาเองนะครับ M D นี่ แบรนด์ M D นี่โอ้โหแป้งบางไส้ทะลัก ป้าทุ ซื้อได้เลยนะครับหัวห้างทั่วไปนะครับ แป้งบางไส้ทะลักครับ ไก่หยองครับ